สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป แนะนำการลง raid บอสนะครับเมนอสกรันเด โดย อย่างที่ทุกคนรู้กันว่า raid บอสรอบนี้ยากมากๆนะ ตัวละครที่เป็นโบนัส ก็ไม่ค่อยเก่งด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือเป็น raid บอสเมนอสกันเด้ที่ทุกคนประสบปัญหากันนะครับ โดยทุกคนสามารถเช็คตัวละครที่เพิ่มโบนัสได้ที่กดปุ่มตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปคนแล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นนะ เมื่อทุกคนเข้ามานะครับจะเห็นว่าโบนัสจะมีทั้งหมด สอง อย่างก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ รวมถึง damage ด้วยนะครับ ก็จะต่างกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage จากคูณสอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ โดยถ้าเกิดว่า raid บอสเป็นสีฟ้าเนี่ยเราก็ใช้ตัวละครสีเขียวลง raid บอสเป็นสีส้ม เราก็ใช้ตัวละครสีม่วงลง ซึ่งจากที่ผมพิจารณาทุกคน ผมแนะนำว่า ตัวละครนะครับ สีม่วง ซึ่งดูแล้วค่อนข้างเก่งเทียบกับ ทุกสีนะฮะ โดยผมขอแนะนำว่า เมื่อทุกคนลง raid บอสนะครับ ควรจะลงแบบ ultimate เพราะว่า ultimate เนี่ยจะได้เหรียญมากกว่า very hard ค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็ สีที่แนะนำลงก็คือ raid บอสสีส้มนะครับ ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับ หรือว่าตรงกับวันอาทิตย์นั่นเอง มีทั้งหมด สอง วันนะสีส้ม โดยตัวละครที่ใช้ลงก็คือลุงซันเงสึแล้วก็ป้านะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้อาปาร์ตว่ายน้ำได้ โดยผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับจัดตัวละคร โดยในห้องหนึ่งจะมีผู้เล่นทั้งหมด หก คนที่นำตัวละครลงใช่ไหมครับ แนะนำว่าให้เอาตัวโบนัสให้ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สี่ ช่อง โดยอีก สอง ช่องนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วย damage โดยตัวละครที่ผมแนะนำมีอะไรบ้าง เช่น ไอเซนหกปีนะ โทคิอันดะนะ แล้วก็ชูเฮบังไคนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจในการลง raid บอสกันว่า แต่ละ phase เนี่ยเราควรทำยังไงนะ และมีอะไรที่ต้องระวังบ้าง โดย raid บอสนะครับ phase ที่หนึ่ง สิ่งที่ควรระวังก็คือให้เราจำพื้นสีแดงตอนที่มีลูกศรดึงหรือว่าผลัก แล้วให้เราอ่ะหลบตรงข้ามกับลูกศรเพื่อป้องกันการดึงหรือผลักของบอสนะครับ จากนั้นให้มารีบยืนตำแหน่งสีแดงอันนั้นที่เราจำไป เพื่อป้องกันสีม่วงนะครับ ทำให้เราไม่ตายนั่นเอง ซึ่งเฟสหนึ่งก็มีประมาณนี้ ต่อมานะครับเฟสสอง เฟสสองให้ระวังระเบิด โดยให้ใส่โปจิทามะหรือสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ที่มันตีระเบิดนะครับ เช่นลูเคียหรือว่าเมนอสก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใส่ทุกคนนะครับ แต่ว่าในทีมต้องมีคนใส่ ถ้าเกิดไม่มีคนใส่จะไม่สามารถทำลายระเบิดได้ แล้วก็จะตายยกทีมนั่นเอง อันนี้ก็ต้องระวังมากๆนะฮะ ต่อมาถ้าเฟสสามเป็นเฟสแห่งการจำ ต้องจำตัวอักษรครับ โดยเราได้ตัวอักษรอะไรก่อนที่บอสจะตีจบ wave อ่ะ ให้เราไปอยู่ที่ตัวอักษรนั้น พอขึ้น wave ใหม่มันก็จะทำการสุ่มตัวอักษรใหม่ คือเราอาจจะได้ตัวอักษรเดิมหรือตัวอักษรใหม่ก็ได้ ให้เราจำต่อ แล้วเราก็ วนไปเรื่อยอย่างนี้จนจบ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ผมได้บอกไปทั้งหมดสามเฟสนะครับ โดยรายละเอียดปลีกย่อยในเฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสาม เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่ผมลงใน raid boss อีกทีนะครับ
仕方ありません。
สำหรับการลง raid boss นะทุกคน ทุกคนจะสังเกตเห็นสีแดงกับสีม่วงนะพื้น ให้ทุกคนหลบ ทั้งสองพื้นนะ แต่ว่าสีแดงถ้าเกิดเราเผลอโดน damage เราจะไม่ตายทีเดียวนะ แต่ถ้าเกิดสีม่วงเราโดนปุ๊บ เราตายทันทีนะ ดังนั้นเราควรระวังสีม่วงไว้ อันนี้ก็อย่างที่เราได้อธิบายไปในคลิปใช่ไหมครับ จำสีแดงเราก็จะไม่โดน damage สีม่วง ให้มายืนตรงจุดสีแดงนะ เฟสแรกก็เคลียร์ไปนะ ต่อไปเฟสสอง อันนี้ก็เป็นอย่างที่ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปใช่ไหมทุกคนก็คือให้ระวังระเบิดนะ อื่นๆก็ปกติไม่มีอะไรครับ เราก็หลบปกติเลย หลบพื้นสีแดงสีม่วงปกติ เนี่ยครับ ก็ถ้าเกิดมีตัวทำลายระเบิด เราก็สามารถทำลายระเบิดได้ แล้วก็มายืนบริเวณที่ไม่มีระเบิดนะ หรือพื้นสีม่วงนั่นเอง เราก็จะไม่โดน damage นะ เฟสสองเคลียร์ไปนะ ต่อไปเฟสสามทุกคนเห็นตัวอักษรไหมครับ ตัว C นะ ของเราได้ตัว C อันนี้ก็ให้ไปหลบในช่องว่างนะครับ จะไม่โดน อ่า damage นะเนี่ย แล้วก็จะมี อ่า ลูกศรนะครับ ลูกศรให้เราไปหลบตรงข้ามลูกศรนะ ลูกศรชี้ไปทางไหน ให้เราหลบไปฝั่งตรงข้าม เราก็จะไม่โดน damage นะ ต่อมาเป็นตัว F นะทุกคน แต่ว่าน่าจะจบก่อนนะ เกมจบก่อน ไม่เจอนะ เนี่ยทุกคนจบเรียบร้อย raid boss เวลาเหลือสามนาทีกว่านะ ซึ่งเร็วมากทุกคน
行くよ。させない。
戻りましょう。
อันนี้ก็คือเป็นของที่ได้ตอนที่โบนัสนะทุกคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้ที่ สามร้อย นะครับ ช่องละ สามร้อย แล้วก็มีโอกาส drop ตั๋วลุงตัวละครแล้วก็อุปกรณ์นะรวมถึงโฮยาคุแล้วโฮยาคุวิวด้วย นอกจากนี้ยัง drop หยดน้ำแล้วก็น้ำหอมนะ ซึ่งผมว่าถือว่าคุ้มมากๆในการลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนลง raid เมนอสกันเด้แบบ Awake นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับทำให้สามารถผ่าน raid เมนอสกันเด้แบบ Awake ได้ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Ichiอิจิด้วยนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้า